ผมต้องยอมรับตรงๆครับว่าผมอาจจะเพลินไปหน่อยยอมรับในสภาครับว่าผมได้พูดจริง ผมยอมรับกับท่านประธานฝากไปถึงท่านสมาชิกทั้งสองท่านและทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องด้วยว่าผมขอกราบขออภัยในสิ่งที่ผมพูดขึ้นมากราบขอโทษเพื่อนๆขอกราบขอโทษครับ
ครับ
สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า ในการที่มีรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ไปเรียกนะครับเรียกสมาชิก ให้สรรพนามกับสมาชิกบอกว่าเป็นคนโง่นะครับ คำว่าโง่นี่นะครับบัญญัติในพจนานุกรมก็คือโง่นี่แหละครับท่านประธาน แล้วก็เพิ่มเขลาไปอีก คำหนึ่งครับ บัญญัติชัดเจนนะครับเรื่องนี้พจนานุกรมมันแปลอย่างอื่นไม่ได้นะครับ โง่ก็คือเขลา
พัฒนา ครับพัฒนาครับ
ขอนิดนึงนะท่านประธานคือยังไงเนี่ยสิ่งที่ผมจะ
ครับ
ได้อภิปรายกับท่านประธานเนี่ยเพื่อผมจะชี้ให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็สภาแห่งนี้เราจะทำอย่างไรนะครับท่านประธานเพราะว่าเพื่อรักษาเกียรติภูมิของสภาผู้แทนราษฎรของเราไว้นะครับ
กราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพ กับผมสุภชัยโพสุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนม ขออนุญาต ใช้เวลาท่านประธานสั้นๆเพื่อที่จะได้ หารือกับท่านประธานและก็ พูดคุยกับท่านสมาชิกที่เกี่ยวข้องสักเล็กน้อยครับ ท่านประธานครับผมยอมรับว่า ในวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเปิดเวทีปราศัยหาเสียง เปิดตัวผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยที่จังหวัดนครพนม และผมเองก็เป็นคนขึ้นปราศัย หาเสียง กับพี่น้องชาวนครพนม ปรากฏว่า ในขณะที่ปราศัยอยู่นั้น ผมต้องยอมรับตรงๆครับว่าผมอาจจะเพลินไปหน่อย อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่พี่น้อง มากมาย ก็คงจะ ยืนยันกับท่านประธานและท่านสมาชิกว่า คำพูดที่ท่านสมาชิกทั้งสองท่านได้พูดถึงนั้น ยอมรับในสภาครับว่าผมได้พูดจริง นะครับผมได้พูดจริง แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่า เป็นการพูดกล่าวหาพี่น้องจังหวัดสกลนครโง่นะครับ อยากจะให้ทั้งสองท่านไปเปิดคลิปดูใหม่ก็ได้ แต่ถึงยังไงก็ตามท่านประธานครับยืนยันว่าในวันนั้นผมปราศัยกับพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสส ของพรรคภูมิใจไทย ไม่ได้ไปปราศัยในฐานะที่เป็นสสหรือเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ถึงยังไงก็ตามครับในเมื่อตัวผมได้พูดออกไปแล้วพลาดพลั้งไปแล้ว หรือผิดไปแล้ว ผมยอมรับกับท่านประธานฝากไปถึงท่านสมาชิกทั้งสองท่านและทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องด้วยว่า ผมขอกราบขออภัยในสิ่งที่ผมพูดขึ้นมานะครับผมกราบขออภัยแล้วก็กราบขอโทษเพื่อนๆขอกราบขอโทษครับ
ครับ